เอาละครับ ตอนนี้มาถึงช่วง Sexy Bitchy นะครับมาหักหลังผู้ชายเดี๋ยวมาถามน้องเฟิร์นดีกว่า
ครับ
เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนครับ
เคยมีแฟนมาแล้ว3 คนค่ะ
3 คน โอเค
ใช่
คนแรกเนี่ย
ตอน
คบเมื่อไหร่
ตอนเด็กเลยค่ะ
เด็กเลยเหรอ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอน
กี่ขวบ
โอ้ยตอนป.6 เล็กๆหรือ puppy love เลยค่ะอะไรใช่ค่ะ
อ๋อ baby baby อ่ะช่างมัน คนที่สอง
ม <coughs> 4ค่ะ
ม.4 คบนานไหมคะ
ก็แบบแป๊บเดียวค่ะปีเดียว
ปีเดียว
ม.5 เลิก
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลิก
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเขาเยอะค่ะแล้วก็น่ารำคาญ
ผู้ชายเยอะ เป็นยังไงผู้ชายเยอะเป็นไง
เขาจิกจูจี้ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามไปเที่ยวนู่นห้ามไปเที่ยวนี่ห้ามมีเพื่อนผู้ชายห้ามอะไรคุยกับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อืม
แต่เราอยากคุยไง
<coughs> ก็หนูแรดอ่ะ
เออ เออ
ก็หนูอยากคุยอ่ะหนู
วัย
<laughs>
อยาก
ฮอร์โมนวัย
ว่า
วัยฮอร์โมนวัยเรียนรู้
เอ
เออใช่ป่ะหนูเพิ่ง20เองจะมาห้ามห้ามห้ามอย่างเงี้ยไม่ชอบ
อ
ตอนนั้นยังไม่20เลย
อ่าใช่มัน18เอง18 19
อ๋อแล้วใครบอกเลิกใคร
นะหนูก็บอกเลยแล้วเขาก็มีคนอื่นด้วยนะแอบมีอ่ะ
อ๋อ
มันห้ามเราแต่มันทำเอง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเลยหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะก็เลย
อ่
อืม
ไม่เอา
า
ก็เลยเลิก
ใช่เลิกเลย
อ่ะคบคนมาอีกคนหนึ่ง
ล่าสุด
ล่าสุดตอนนี้เลิกไปยัง
เลิกไปแล้วค่ะ
เลิกเพราะอะไร
เพราะว่าเขาก็เยอะเหมือนกันแล้วเขาก็มีคนอื่นมาตลอดแต่ว่าอยู่กับเราเนี่ย <coughs> ทำเหมือนแบบว่ารักมา
อ่า
กเลยนะแต่ว่าที่จริงแล้วมันแบบ
สร้างภาพเหรอเนี่ย
ใช่ที่จริงแล้วมีคนอื่นมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
รู้ได้ไงรู้ได้ไงว่าเขาไปมีคนอื่นคิดไปเองหรือเปล่า
รู้เพราะว่าเพื่อนสนิทเขาเนี่ย
อืม
มาบอกหนู
อ้าวโหไอ้เพื่อนนี่ก็ชั่วมาก
เจ๋งป่ะ
ไอ้เพื่อนสนิทนี่แหละ
ตัวแสบ
ผมว่ามันรออยู่
อ่าไม่รู้ไม่เขาอาจจะหวังดีกับหนูก็ได้เขาอาจไม่อยากให้หนูโง่อะไรเงี้ยใช่ป่ะ
มันรอเสียบ หวังดีไงอยากได้หนู
อ๋อ
ใช่
ไง
ใช่ก็หนูก็ให้นะ
เออ นี่
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออไอ้
เอ
<laughs> เออเนี่ย
อ
เพื่อนเนี่ยตัวดีเลยเห็นไหมมันก็วางแผนกันสองคนเฮ้ยมึง
ยังไง
เออไม่แน่ไม่แน่
ไปบอกดิ
ไอ้เพื่อนสนิทเนี่ยมันหักหลังยังไง
เออ
เขาไม่ได้หักหลังหรอกแต่เขาก็แค่บอกว่าแบบ
บอกว่าอะไร
เอ้ยมึงมันคุยกับคนนั้นคนนี้อยู่แล้วเราก็เห็นพฤติกรรมว่ามันเปลี่ยนไงพี่แล้วบวกกับที่เพื่อนเขามาบอกด้วยเงี้ยมันก็เลยเอ้ยใช่อ่ะใช่ปะ
อ๋
อืม
เออนั่นแหละ
อแล้วจับได้ไหม
เคยจับ เคยจับได้คาหนังคาเขาไหมจับได้ยังไง
จับได้ค่ะ จับได้ จับได้ค่ะเหมือนกับเม้นอินสตาแกรมอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย
ไปเม้นไอจีผู้หญิงคนอื่น
ใช่เออประมาณนั้นแล้วก็คุยไลน์กันแล้วก็เห็นคุยไลน์อะไรเงี้ย
แอบดูโทรศัพท์ด้วย
ใช่ค่ะแล้วหนูก็
อีนี่ไป แอบดูเขามา
อยากเสือกอะ
อ๋อโอเค
เออโอเคจบจบไหม
เออ
จบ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 
อยากรู้ว่าอยากรู้ใช่ป่ะเรารักแฟนเราอะ
เหมือนด่ากูเลยไงไม่รู้เออ
เรารักแฟนเราเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าแบบ
ช่วงเวลาไหนที่ไปแอบขโมยมาดูแล้วเขาไม่รู้
ตอนเขาออกไปซื้อของให้เราสักอย่างออกไปเซเว่นอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าโทรศัพท์ชาร์จแบตไว้
อ๋อ
เออแล้วก็แอบนั่งส่องแอบจำต้องจำ pass ก่อนอย่างแรก
โอ้ต้องจำ password ไว้ด้วย
มันมี pass หลาย pass เนี่ยใช่ป่ะ
โอ้โห
แล้วจำ
อืม
มันจะมี password แล้วก็ password ไลน์อีกใช่ไหมเออนั่นแหละ
อืม
เอามีด้วยเหรอไลน์มี password ด้วยเหรออ๋ออ๋อแล้ว
มีมี
โอ้โหต้องแล้วไปรู้ได้ไงรู้
ก็เลยเข้าไปเช็ค
password ได้ไง
ก็จำเอาไง
จำได้ไงอ่ะ
ก็ตอนเขากดเราก็จำเอา
แอบดูมาตลอดเวลา
ใช่
โอ้โหแม่งจำทีละตัวศูนย์ศูนย์
โอ้โห อีบ้าโอ้โห
เอ้ยมีสี่ตัวเอง
ศูนย์ไหมศูนย์แล้วตัวแรกศูนย์
เออนั่นแหละ
แล้วสักพักก็สอง
เออ
อ๋อจำไว้ในใจแต่ไม่บอกใคร
ใช่ใช่แล้วเราก็แอบกดดูเออโอ้โหเต็มเลยพึบพับ
พึบพับนี่คือผู้หญิง
ใช่
เขาไปคุยประมาณไหนบ้าง
ก็ทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยไปอะไรอะไรกันอะไรประมาณเนี้ย
ไปอะไร
ไปอะไรอะไร
ไม่
กันคืออะไร
กันนี่คืออะไร
ไปดูหนังไปเที่ยวกันไหมไปอะไรกันไหมอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงมันก็
อ๋อ
อืม
แรดไง
เออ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 
เออ เอาด้วย
อ่าใช่
แล้วผู้ชายคนนั้นที่เราคบอายุเท่าไหร่
โอ้ยอายุเท่ากันก็เลยอายุเท่ากันมันเลยเด็กๆเหมือนกันไง
เออเออเออ
อ่า
ก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรอะ
ก็เลยเลิกไปซะ
ใช่ ค่ะ
ตอนนั้นเราได้ FHM ยัง
อืม
ยังค่ะ
โหตอนนี้เสียดายตายเลยนะ
อืม
เออเออ
เออ
เนี่ยขาหมูคากิเนี่ยเสียดายมาก
ทุกวันนี้ก็ยัง ทุกวันนี้เขาก็ยัง
<laughs>
ไลน์มาอยู่อะไรเงี้ย
เออแล้วยังคุยกันเหรอ
เออแต่ ไม่คุยอะหนูก็บอกแล้วว่าหนูไม่เอา
เออเราเลือกได้ฮะ
นี่
อ่ะก็เลือกได้นะ
อย่างนี้ตอนนี้ก็โสด
เออ
ใช่ค่ะ
หรือว่าไม่โสด
โสดค่ะ
โสดนะคะ
อืม
มีผู้ชายมาจีบแบบแปลกๆบ้างไหม
เมเยอะ
เป็นยังไงแบบไหนบ้างอ่ะลองเล่าให้ฟัง
เออมาจีบส่วนมากก็แบบ รุ่นพี่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ส่วนมากจะมาเปย์เว้ย
อ่าอ่า มาเปย์เหรอ
อืม
อืม
ยังไงไงเขา เปย์ไงด้วยวิธี
มีรถยัง
คู่นี้เลยเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่ามีเงินใช้เปล่าเดือนเนี้ยอะไรเงี้ย
อายุเท่าไหร่อ่ะพวกที่เปย์เราอ่ะ
เออมันแล้วแต่นะคะบางคนก็ไม่แก่นะคะ
อ๋อเหรอแต่
ใช่
อ๋อเขาถามเหมือน
ว่า
เออแบบว่าเฮ้ยีเออ
ความหวังด
เขาทำงานหรือยัง
ทำงานแล้วทำงานแล้วก็แบบเป็น
อ่าโอเค
เอาเจ้าของอะไรก็ว่าไป
อ๋อ
เออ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 
อืมประมาณนี้
ถามงี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
เขาพูดแบบเล่นๆอย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็พูดตรงๆใช่แบบเออ
มีรถยัง
เอ้ยมีรถขับเปล่ามีตังค์ใช้เปล่าเดือนเนี้ย
เอ
อ่าถ้า
เอออยาก
อ
ไม่มีจะให้เหรอ
ได้อะไรไหมอืมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเหรอแล้วเรา
แล้วเราบอกเขาว่าไง
ก็ไม่อ่ะก็ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาใช่ไหม
อ๋อแล้วมีใครยัดเยียดมาให้เราบ้างปะ
อืม ไม่มีอ่ะจะมายัดได้ไง
อ๋อบางคนยัดใส่กระเป๋าเลยนะ
เอออย่างนั้นรีบเลยนะ
เออบางคนอ่ะ
มีเหรอ
มี
ยัดตังใส่กระเป๋าเสร็จยัดอย่างอื่นต่อด้วย
เออ
เออยัดให้ครบยัดให้ครบเอาให้สุดเอาให้สุด
<laughs>
เออ
โอ้โห
เออ
อ่ะแล้ว
ตามกันต่อ
เออ
นอกจากพวกเปย์แล้วมีแบบไหนอีก
ไป
ที่แปลกๆอืม
มีวิธีการเปย์อย่างอื่นอีกไหม เมื่อกี้แบบเปย์ถามมีรถยังมีตังค์ใช้ไหม
ส่วนมากก็มีแต่แบบเนี้ยค่ะ
ประมาณแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาเป็นใครมาจากไหนอยู่ดีเขามาเปย์ได้ไง
เขาก็แบบเป็นรุ่นพี่มาชอบแบบเราไปเที่ยวหรือว่าเราไปทำไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า
อืม
ผู้ใหญ่ก็มาชอบอะไรอย่างเงี้ยบางท
อ๋อรุ่นีพี่ในโต๊ะพี่คนนู้นพี่คนนี้
เออ
ใช่ค่ะ
เออ
อ๋อ
แล้วรู้สึกยังไงเวลาเจอแบบผู้ชายที่เรารู้เลยพวกนี้หัวงูกับเราอ่ะ
เนาะก็ไม่เอาอะก็เลี่ยงเลี่ยงไปค่ะแต่ว่าก็เพื่อแบบมารยาทใช่ไหมเราก็ไม่ได้แบบหักหน้าเขาเลย
เออ ใช่
อ่าอ่า
แต่เราก็แบบว่าเลี่ยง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 วางตัวให้ถูกแค่นั้นเอง
อ๋อ
เล่นมุกแถไปเรื่อย
ใช
ใช่หนู่ก็แบบว่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่ะ
เออเอออย่างเงี้ย
ก็เลยแบบ
เออ แล้วสาวเซ็กซี่อย่างเราเงี้ยเคยโดนโรคจิตโทรมาที่บ้านไหม
เคยค่ะ
โทรมายังไง
อันนี้เขาเป็นคนที่โทรผิดมาหลายรอบแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่เราไม่ใช่คนนั้นเราอะชื่อเฟิร์น
อ่า เออเขาก็จะลำดวนลำดวนใช่ไหม
อ๋อใช่
โอ้โห
ไม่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 
เอาตัวชื่ออื่นได้ปะ
ลำดวน
แล้วพอต
ลำดวนดูเป็นสาวพม่าไง
เออ
อนหลังนางมาเลยฮัลโหลเฟิร์นใช่ไหมเมื่อคืนอะแบบเมื่อคืนอะที่เรามีรายการไงจำได้เปล่า
อ้าว
เออ
แล้วก็แบบ
เมาหรือเปล่าเลยจำไม่ได้
ไม่เมาไม่เมา เออ
<laughs>
<laughs> ไม่เมาไม่เมา
เออ
บอกเมื่อคืนโทรเมื่อคืนมีรายการจำได้ไหมที่เธอใส่กางเกงในสีแดงไง
เออ
บอกบ้าเปล่าเธอเรามันก็บอกว่าบ้าเหรอเราไม่ได้ใส่เราแกล้ง
เออ
เออ
บ้าใส่มันไง
เออ
บอกบ้าเหรอเราไม่ได้ใส่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเนี่ยอะไรนะ เก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโรคจิตอ่ะ
อ๋
เออ
เออ
อ
เก่งจังเลยอ่ะ
แล้ว เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอ
ไม่โดนฟันเลย
เออ
<laughs> แล้วเราก็เลยแบบเราต้องแกล้งบ้าไปกับมันเนี่ยหนูก็บอกเฮ้ยเออพี่แม่งเล็กอะอะไรเงี้ยหนูไม่เอาพี่แล้วอะไรเงี้ยแกล้งมันอะเพราะว่าถ้าแบบเราไปกลัวมันเฮ้ยไม่ต้องโทรมาแล้วมันจะยิ่งโทรมาโทรมาเยอะมากพี่เราต้อง
อ๋อ
อืม
แกล้งบ้าใส่มันเลยแล้วมันจะไม่โทรมาอีกแล้วมันก็ไม่โทรมาอีกเลย
อืม
ผู้หญิงน้อยคนนั้นที่จะแกล้งบ้าสู้ไอ้โรคจิตได้นะครับอัน
อืม ครับ
เฮ้ยแล้ว
นี้เป็นความสามารถพิเศษ
มีอีกอันหนึ่งแท็กซี่โรคจิต
อะไรอะไร
ยังไง
วันนั้นหนูนั่งรถ นั่งไปถ่ายรายการใช่ไหมคะแถวไอ้ลาดพร้าวเนี่ยแหละแล้วหนูก็ขึ้นแล้วเขาแล้วก็ใส่ชุดยาวเลยนะเออแล้วเขาบอกว่า
อ่าไม่โป๊ไม่โป๊
เนี่ยน้องหัวนมน้องชมพูมากเลย บอกพี่มึงอะไรเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยข้างในน้องนะสวยมากเลยกุมารพี่บอกแล้วถ้าแต่ว่าน้องอ่ะชอบไปทำอะไรต่ำๆอ่ะ
เออ
คือแบบอย่างนั้นอ่ะเออแล้วมันจะทำให้ของน้องเสื่อมเสียถ้าน้องอยากให้ของน้องคืนกลับมาน้องต้องมาอาบน้ำมนต์กับพี่
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยกูอยากขับแท็กซี่มาทันที
เข้าใจป่ะแล้วเขาก็ให้ใบมาเลยแล้วเขาก็เปิดรูปให้ดูว่าแบบมีคนไปแบบอาบน้ำมนต์กับเขาจริงๆนะอะไรเงี้ยแต่คือแบบ ผู้หญิงที่ไปอาบก็แบบคาเฟ่อะหนูเห็นนะแบบดูเราดูทรงรู้อะใช่ป่ะแบบ
เออ อ่า
พูดไม่ถูกว่ะ
อ๋อมิจฉาชีพมิจฉาชีพ
ไอ้พวกนี้น่ากลัว
อืม เออน่ากลัวแล้วแบบแล้วเราก็ลงไม่ได้ใช่ป่ะเพราะว่าหนูรีบไปทำงานมันจะสายแล้วอะเราก็เลยแบบอ๋อค่ะเออเออเดี๋ยวไว้ว่างๆหนูไปนะคะอะไรเงี้ยแบบตามเกมไปอะเพราะว่าถ้าแบบเราแบบให้ลงตรงเนี้ยมันก็จะยิ่งแบบใช่ป่ะ
อ๋อ อ่า
เป็นอีแท็กซี่นี่เป็นผมจะเลิกเลี้ยงกุมารเลยนะ
ครับผม
เออ
เสียสมาธิการทำงาน
เออ
ขับรถอยู่กุมารมาแล้วโอ้พ่อคนนี้ชมพูเลยนมสวยมาก
เฮ้ยชมพูชมพูเลย
พ่อคนนี้โกนพ่อโกนแล้วโกนแล้วพ่อ
<laughs> คนนี้ไม่ติดฟันนะไม่ติดฟัน
เออ วันนี้เก่งนะพ่อ
อุบาทจริงๆเออ
ใช่ ประมาณเนี้ยค่ะพวกโรคจิตใช่
เออ อ๋อแล้วเออแต่ทำแบบนี้ก็ดีนะแต่จริงๆน่าถ่ายรูปทะเบียนรถเอาไว้นะ
ใช่ หนูไม่ได้ทันคิดเพราะว่าตอนนั้นรีบไปทำงานมันกำลังจะสายแล้วไงคะก็เลยแบบอ่า
อื ม แต่พี่หนูเก่งนะ
เออพี่หนูฟันไม่ขูดนะ
ด้วยเคยมีผู้ชายพยายามมอมเหล้าไหม
<laughs>
อืมไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยมอมเหล้าเพราะว่าหนูกินเหล้าเยอะนะ
อ๋อหมายถึงสายแข็ง
อืมใช่
อื
อืมเป็นคนจังหวัดในกรุงเทพเลยป่ะครับ
ม
ใช่ค่ะกรุงเทพ
โอ้โหเที่ยวทุกวันเลย
ก็ไม่ทุกวันแต่ก็อาทิตย์ละหกอ่ะ
เออ อาทิตย์แล้วโอ้โห
อีบ้าเหรอวะ
<laughs> เราเล่นเราเล่นว่างก็ไปค่ะ
เออ
ส่วนใหญ่ safe house เคยเปลี่ยนที่ไหมครับแถวมหาลัยอะไรอย่างงี้มีไปปะ
ไป ไปมหาลัยก็ไปบ้างค่ะแต่ว่าไม่ค่อยไปแถวแถวมหาลัยเท่าไหร่ มันไกลอ่ะ
อ๋อ
มหาลัยอยู่ไหนครับ
มอกรุงเทพรังสิตอ่ะมันไกลใช่บ้านหนูอยู่ลาดพร้าวเองมัน
อ๋อรังสิต
อ๋อก็คือเราจะเที่ยวแถวนี้
ก็เลยแบบ ใช่ค่ะก็แถวแถวนี้
ทองลงทองหล่ออะไรก็ว่ากันไป
ใช่
วัยรุ่นเว้ยบอกว่า7 วันเที่ยว6 วันวันไหนที่ไม่ไป
วันอาทิตย์ค่ะมาครอบครัว
วันอาทิตย์ เพราะอะไรอ๋อวันครอบครัวโอ้โห
เอ อ เมา มาวันเสาร์กลับเช้าใช่ปะ
เออใช่กลับไม่ไหวไปไม่ไหว
ตื่น วันอาทิตย์ตื่นก็นู่นอ่ะ6 โมงเย็นวันครอบครัว
แล้วถามหน่อยเวลาไปเที่ยวอ่ะเดี๋ยวนี้ผับมันมืดมากเลย
ค่ะ
มืดจนมองไม่เห็นหาอะไรเลยในนั้นน่ะเออแล้วยังไงอ่ะมีวิธีการสแกนหนุ่มๆยังไง
มันเห็นบ้างแหละแบบเดินเข้าห้องน้ำเหมือนเดินเขาจะออกเดินออกใช่
อ๋อตามไฟที่มันควงแฟลบแฟลบแฟลบแล้วแต่โชคสัตว์
เออ
ไม่มันจะมีโซนสว่างสว่างบ้างไงบางทีนางก็ออกมา
เลยนะเนี่ย เออเออ อืม
สูบบุหรี่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็เจอพอดีถ้าแบบก็ปิ๊งปิ๊งเนี่ยเจอกันข้างในนะ
อ๋
เออ
จ๊ะ
อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็อ้อยไว้อ้อยไว้เสร็จก็ไปเจอข้างใน
เอออ้อย
เอออ้อยอ้อยไว้
อ้อยไว้ รอช้างมาแดกเดี๋ยวช้างมาแดก
<laughs>
เอออ่ะ
อ้อยไว้อ้อยไว้
เราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะพาออกไป
ครับ
hang out ข้างนอกกับรายการ Dude Sweet ครับ
เข้านี้คุณเปิดเข้าไปปึ๊บแล้วเจอไฟแดงครับคุณจะผ่า หรือคุณจะหยุดไว้ก่อนครับ
แหกกฎค่ะ ถูกไหมคะ
<laughs> ถูกครับไม่อยากแหกกฎบ้างเลยครับ
เป็นคนอยู่ในกรอบ
ครับผม
ไม่แหกไม่แหก
<laughs> แต่ผมดูหน้าคุณแล้ว
ก็ต้องแลกให้เสียไปข้างครับ
<laughs>
ไม่เขาก็ผมใครคนต้องแลกฮะ
เออ
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์
โอ้